แม่ครับออก้าหิวข้าวแม่ครับออก้าหิวข้าว
ก้านี่มันกี่โมงแล้ว
หิวข้าว
แล้วเมื่อกี้ให้กินทำไมไม่กินเยอะๆล่ะ นอนไปเลย
อยากกินข้าว
ไม่มีให้กินแล้ว กินเป็นนมได้ไหม
แม่ครับออก้าอยากหิวข้าวหิวนมหิวน้ำอ่ะ Good morning. แม่อยากพูดภาษาไทยอ่ะ One, two, three, four. I love you. ป๊าป๊า I love you. I love you. ป๊าป๊า ป๊าป๊า รองเท้า แล้วรถปอร์เช่ รถปอร์เช่ของป๊าป๊า เปิดประตูได้ด้วย
อ่ะรัดเข็มขัดทุกคน ขับรถรัดเข็มขัด
ไปทวงคืนไปทวงคืน
ปองช่วยละ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวครีม แล้วเราแกะทากันเลยนะคะ ของกูใช้แล้ว นี่แต่เพิ่งมารีวิว แล้วถูถูอันนี้ถูมือได้นะคะไม่ใช่ทาผิวอย่างเดียวนะ
ไหนครีมอะไรคะ
ของกูด นี่ อันนี้ นะคะนี่ คุณแม่ชูให้ดูเลย กลัวคนจะไม่รู้ยี่ห้อกลัวคนจะไม่รู้ยี่ห้อ
เอาไปเยอะไปเยอะหน่อย เยอะเยอะเยอะ สิบที แปด
ชาร์จแบตอยู่ค่ะ
เก้า
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
สิบโอเค
ชอบกินขนม
กินอะไร โอ้โห
กี่ชิ้นแล้วครับ
หนูกินสองชิ้น
โอ้โหออก้านี่ถือเป็นกล่องเลย อัดเข้าไป บูทเต็มที่
ใช่ ไอ้
ปะปะแม่มันเลย
อร่อยกินแต่ข้างหน้ามันอ่ะ
อ่า
ข้างหน้ามันอร่อยมาก
อ๋อ
กินพร้อมกันอะรู้สึก
อร่อย
สาม
โอ้โห
เหลือที่ชิ้น หนึ่งไม่ให้ใครกิน
ให้ใครอ่ะ อันนี้ให้ใคร
ให้ตัวเอง
เออ อะไรเนี่ยไม่แบ่งปันเลย
เรียกว่างก
อูตะอูตะ อุ้ย
แล้วเมื่อกี้เจอเพื่อนยัง
เจอแล้วชี้
ชี้แล้วชี้มาหาเปล่า
หา ชี้อ่ะ เขาไม่อยากให้จอกกัดกินเขาดึงเสื้อพี่ออกข้างหลัง
ให้กินอะไร
ไม่เขาจะให้หนูไปเล่นทรายไง
โอ้กินข้าวก่อน
คือหนูเล่นไม่ได้หนูบอกว่าเล่นไม่ได้
ทำไมเล่นไม่ได้
อ้าวแม่ไม่ให้เล่นมันร้อนเกินไปอ่ะ
พี่ออ
อ่า
ตาม ตามออก้าโอ้ยขนาดนี้ออก้าโอ้โหถึงกับมือสั่นเลยฮะ
ขนาดขนาดคนขนาดคนป่วยนะไม่นะไม่ต้องเชื่อว่าเขาป่วย
โอ้โห โอ้โห
อ่ะเจ๊
ขนาดเนี้ย
เต็มปากเลยครับตอนนี้แหม
รู้ไหมของหนูทำไมถึงกินคำเล็ก
ของเขาแน่จริงๆไหนอ้าปากดิ โอ้โห
เจ๊กินแล้ว
โอ้โหนี่ครับพี่ออก็ตามมาติดๆเลย ไม่น่าเชื่อเลย พี่ออจะโดนออก้า
รู้ไหมทำไมทำไมหนูถึงกินคำเล็กมันเผ็ด หนูใส่นี้ไปไง
นี่เหรอรู้ยังว่าแม่ขาใหญ่เพราะอะไร
เพราะ
เพราะขาหมูนี่เอง
เอาอยู่นี่
อุ้ยเจ๋ย
เฮ้ย
โอ้ยไอคนนี้ก็กินใหญ่เลยโอ้ยอย่างนี้มันต้องอย่างไง
ป้าเอาก้าซื้อของเล่นได้ไหม
ถ้าอยากได้ของเล่นก็ต้อง ทำอะไร
ทำดี
ทำความดี
ทำอะไร ทำความดีแรก ความดีวันนี้คือ
เอาเร็ว
ให้พี่ถ่ายรูปคนเดียว
ให้พี่ถ่ายรูปแล้วอะไรอีก
ไปบริจาค
ไปบริจาค
ไปบริจาคบริจาค
แต่เรายังไม่ได้ไปเลย
จากอะไรอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วเอาอะไรไปบริจาคอ่ะ
ของที่เราไม่เล่นไม่ใช้แล้วเอาไปบริจาค
อืมเก่งดีมาก
อันไหนที่เราไม่ชอบเราก็เอาไปบริจาค
อืมเก่งสุดๆ
ถ้าใครจมน้ำเราก็ต้องไปช่วยเหลือ
อ
เอือ เอาให้หมดนะคำเนี้ย
มจะเอา จะจะเอาของเล่นนี่พูดได้ทุกอย่างเลย เฮ้ยทำอะไร
อุ้ย เอาขึ้นเอาขึ้น ก้าก้า
ดูพี่เขามองแล้วนะพี่ก็จะเตะแล้วนะ
ออก้าออก้า เช็ค
แล้วก็
นี้เราว่ายกลับไปแตะปุ่มขาวก่อนคนนั้นชนะพร้อมยังครับ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วแข่งขันไป เร็วแตะแล้วเร็วเร็ว เย้
ไม่ ไม่ ออกไปที่ของข้าใครจะมาชนะ คนถ้าใครชนะคนนั้นได้เอามือจุ่มน้ำ
โอเค
อ่าโอเค
อ่านับมากรรมการ
หนึ่งสองสามไปเลย
อ้าว
อ้าวงง
ใครแตะก่อน
งง
ฮะ
ไม่
ก็มาแตะก่อนเหรอ
ไม่หนูแตะก่อนถ้าทำมาทำก่อน
อ้าวก็กรรมการบอกอ่ะเอาไง
เอาใหม่
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
นับมา
หนึ่งสองสามไปเลย
เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยแน่เย้ใครแตะก่อน
อ้าว
ป๊าป๊าแข่งกับออก้านะ
โอเค
อ่ะพี่ออนับมา
หนึ่งสองสาม
อันนี้เย้
ชนะ
เอ้ย
เดี๋ยวให้หนูตัดสินก่อนเดี๋ยวให้หนูตัดสินก่อน
ใครแตะก่อน
เมื่อกี้ออก้าป๋าป๋าป๋าชนะ
เอ้า ก็พี่ออบอกอ่ะก็พี่ออพี่ออบอก
ก็ยังไม่อิ่มก็สงสารชาวนา
อ่างั้นก็ก็กินข้าวให้หมด
แหม แหม แค่ตัวเองกิน เส้นหนักไม่เคยหมดเลยนะ
<laughs>
คำใหญ่เป็นไม่อยากยอม ถ้าจะปากก้าวกระเด็นใส่พี่อ่ะ <laughs> อะไรไงพี่อ่ะ
กล้าเดี๋ยวเธอนะ
ถามตัวเองบ้างหรือแม่
<laughs> ถามอะไร
ถามคุณแม่แหละ
เอามาจากไหนคำนี้เดี๋ยวเถอะนะ
คุณนิตยา
<laughs> ยังไง
หนู ขอให้พี่ๆทุกคนกด subscribe ถึงหนึ่งร้อย subscribe แล้วขอให้ทุกคนติดตาม ขอให้พี่ๆทุกคนกด subscribe
การพูด เร็ว
หนูขอให้พี่ ขอให้พี่ๆทุกคนกด subscribe ถึงหนึ่งล้าน subscribe นะคะ ขอให้พี่ๆทุกคน
ถ้าถ้าถ้ากดแล้วจะระเบิดตุ้มเลยนะครับ ขอบคุณนะครับหนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวพี่หวังคนเดียว